ต้องได้แปลง อีกไหมมันแห้ง
ดีเนอะมันมาตกในบ้านเราน่ะ โอ้
คิงพอนะ
เดี๋ยว พอกิ่งไม้อะนะ
เออ
พอมันตกอะ
ก็เนี่ย
มันตกอยู่ตกในร้านเราเลยเนี่ยแสดงว่ากิ่งไม้ตรงโบนมันพวก
คิดว่า
กิ่งใบกิ่งบอดนะ
เออเนี่ย
ตกลงมา
ก็มันแห้งเนี่ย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 มันแห้ง
คนนี้ ไปกินเข้ามากำเดียวบ่ได้อะ
เออ คิงพอนะ
ดีเนอะหลังคาเขาบ่เป็นอย่างนะถ้าเป็นหลังคาเขาหัวนะ อ่ะอู้ซื่อๆแล้วเขาจะอยู่บ่ได้นะที่อยู่มาเมื่อจะอยู่บ่ได้
เออ ก็ไหน ถ้ามันตกใส่หัวเขาเรียบร้อย
แม่นบ่เป็นอย่างอะตกใส่หัวนี่เขาก็ยังมีหอยสักหอยเสือกมันก็จะช่วยได้อยู่
โอ้มาช่วย <laughs> อย่างได้
นะอย่าบอกฮื้อบ่ได้นะ
เออ
เดี๋ยวข้าขอตาหินเดียขอขึ้นไปพอกับมันหัวหลังคาเขาน่ะควะ
เดี๋ยวหานแยงก่อน
หัวบ่
โอ้ ฮัลโหล
บ่หัวเหรอ
มาหัวได้ไหน
ก็
ที่พอมันวากนะ
อ๋อให้มันวากเหรอมันไม่ใช่หัวเหรอ
หัวกะยิงพ่อดีๆ ตายิงบอดอ่ะไอ้เสม
เอาดาวแคนบอก
เออ
ไอ้อย่างมาหูใบหูบอด
ก็แน่กะแล้วยิงพ่อไม้นี่มันน้อยอ่ะ
โอ้ แล้วเขาใหญ่ๆเขาไปบอกคือไผ
บอกใคร
อันนี้
บา
ต้นไม้ที่มันของหลวงมาใช่กะ
แม่น ยิงลองไปบอกอ่ะหลวง
เทศบาล
เออตึงหลวงตึงเทศบาลนะพ่อหลังคาผมมั่วนะพอไม้เนี่ยมันตกลงมา
เปิ้นก็จะ ไข่ครับ
แล้วผมเนี่ยอะไร ช่วยผมแปลงหลังคาได้หรอ
มาเป็นอย่างนั้นฮะ
อืม
อู้ถึงว่าหิงเอากาวมาใส่ได้หรอกาวตาจ้างน่ะ
เพราะคิงยากคนเดียวแล้ว
ว่ามันผูกอ่ะเอากาวตาจ้าง
มันไปอยู่เลย
อยู่อ่ะมันไปไปไหนมันก็มีเนี่ยอ่ะเอากาวตาจ้างเขาเยาะเยาะเขาไว้อย่างเก่านี่จะได้ก่อ
ก็ได้ คิงซื้อมาสักร้อยหลอด
ฮะ
ให้ได้อยู่
ร้อยเลยกะ
คิงซื้อกาวกะจ้างคิงไปซื้อสังกะสีมาแผ่นเดียว ถ้าอันก็จบ
โอ้ อันนี้ไอเดียลุงชัยเลยกะ
เออ
โอ้ผมมาแน่เชื่อฮะ ลุงชัยสมองลุงชัยจะสุดยอดขนาดนี้ซื้อ ซื้อกี่แผ่นลุงชัยป่ะ
แผ่นเดียว
เนี่ยฮะเดี๋ยวขอคำหินเจ็ดสิบหกนะฮะหิจะเลยมาเพ่ <laughs> มาเพ่ก่อนมาอู้กับเพ่มาเจรจาเพ่
แม่ กะ
เนี่ยผมจะบอกมาเพ่ บัดเดี๋ยวนี้เขาจะต้องได้ซื้ออย่าง
สังกะสีแผ่นเดียว
สังกะสีแผ่นเดียวแน่จะอู้ไปได้ถ้าเราไปซื้อตำร้านตำนี่นะแปลง
อืม อันยัง
สังกะสีแปลง คิงไปซื้อสุโขทัยมันถูกสุโขทัย
คิงไปซื้อคนเดียวหูอะ
เอามันถูก
สังกะสีเชียงใหม่
แผ่น ก็ถ้าเอาไปซื้อ
สุโขทัย
เออ
มันจะถูกเชียงใหม่อะ
เอาไปซื้อแผ่น
แล้วคิงขับรถ คิงไปคิงเติมน้ำมันเท่าไหร่ ก็ว่าถึงสุโขทัย แต่ควาย
โอ้ แต่เฮ้ยเห็นเหรออันนี้ไอเดียลุงชัยกะ อ้ยสุดยอดเลย
นี่นี่นีุ่นี่ เออ
ความคิดนี่ยอมรับเลยมาเพ่อีกา
เดี๋ยวเรามาช่วงวางที่ไป
โอเคไปไปไปโอเคไป อืม